สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกตามเคยนะคะ กับสาวสว่างเนาะช่วงเมาม้อยกันคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าสู่ฟังอีกเนาะ ลองดูบ่ว่าแต่มานั่งปอกลงทุกคนค่ะหมู่พวกเต็มเตอะเลย ก็คือนกนั่นเองเนาะค่ะ เขาสิบ่ย้านเฮาแล้ว เพราะว่าเอาหยังกินให้เขากินทุกเช้าทุกแลงเนาะค่ะ เขาก็เริ่มแบบชินกับการที่จะอยู่กับคนได้นะคะ ได้น้ำขิงนะคะ ทุกคนน้ำชา บ่แม่นหยังดอก วอร์มเสียงเขาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ทุกคนค่ะอ่ะ มาเริ่มคุยกันดีกว่า ด้วยการที่มุ้ยเคยได้เกริ่นไว้แล้วเนาะค่ะว่า ถ้าแฟนปลดเกษียณแล้วก็จะกลับไปอยู่เมืองไทยไปๆมาๆเนาะค่ะทุกคนนี่คือการเกริ่นของมุ้ยไว้กับแฟนตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนาะค่ะ แต่หากบ่ทันได้รู้ว่ามื้อใดนั่นเองเนาะ ต่างฝ่ายต่างก็แบบ อยากจะรู้คือกันว่าเฮาสิไปอยู่ได้ส่ำใดนะคะ แต่ก่อนที่จะไป ถึงจุดนั้นนะคะณมื้อนี้เนาะมุ้ยก็ได้ยินแบบว่าทางฝั่งเมืองไทยเฮาเองนี่เนาะมีการตอบโต้กันที่แบบว่าเฮ้ยถ้าคุณเอา คนต่างชาติมาอยู่ในเมืองไทย คุณไม่คิดบ้างเหรอว่า มันจะเสียทรัพยากรหรือมันจะมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจขนาดไหน พื้นที่เราจะแคบลงไหมทำนองนี่ทุกคน มุ้ยก็เลยต้องได้มาคุยในจักหน่อย เพราะรู้สึกว่าการที่เฮาสิเอาผู้ใดผู้หนึ่งเข้าไปในครอบครัวเฮาเนาะค่ะทุกคน เอาตรงๆนะ ตั้งแต่มื้อแรกที่เฮาเดินทางมาอยู่นี่ มุ้ยเว้าคักโลดว่าเขาเอาใจใส่เฮาส่ำกันกับพี่น้องเครือญาติเขาคือกันนะคะ สิไปคิดหยังหลายมากมายนะคะ จุดที่เฮาบ่ทันได้ไป หรือว่าจุดที่เขาเฮ็ดกับเฮานี่ เบิ่งเอาแต่แค่ส่ำนั้น ครอบครัวเฮาแต่ละคนนะคะ เขาเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะ มุ้ยไม่ได้หมายถึงว่าการดูแลที่แบบว่าคนไทยเฮาบ่ได้เคยดูแลกันจั่งซั้นนะคะ แต่มันคล้ายๆกันกับวิถีชีวิตของคนไทยเฮาเลย เขาดูแลเราตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณตอนนี้นะคะ ทุกคน เอาทั้งครอบครัวเฮาพร้อมบ่แม่นว่าเอาแต่ตัวเฮา นี่คือสิ่งสำคัญเลยที่มุ้ยอยากจะเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ข้อดีนะคะ แต่บาดนี้ มุ้ยได้ยินคำนั้นออกมาแล้ว มุ้ยมานั่งคิดพิจารณาว่า ถามว่าความคิดเขามันผิดไหมบ่ผิดนะคะ ไม่ผิดเพราะอะไร คุณสามารถ โต้ตอบได้ณจุดนี้นะ แต่ว่าหากถามว่ามันสมควรไหมที่เราจะปิดกั้นนะคะ ว่าบ่ให้คนต่างชาติเข้าไปอยู่ในประเทศไทยเฮาบ่หรือจั่งใด ถามว่าเขาไปอยู่ได้ไหม เขาไปอยู่ได้ แต่ตลอดชีวิตไหม ตลอดชีวิตก็ไม่เป็นไร แต่เขาไม่มีส่วนใดๆเกี่ยวข้องกับถิ่นฐานเรานะคะ มุ้ยสิเว้าอันนี้ให้ฟังเด้อ บาดนี้พี่น้องเฮานี่ก็แบบเริ่มแบบตีโพยตีพายเนาะค่ะว่า อุ้ย เอาฝรั่งเกษียณมาอยู่ พวกผู้เฒ่าบ่มีอิหยัง บ่มีน้ำยาอิหยังแล้ว จักสิเอามาเฮ็ดหยังทำนองนี้ โอ้ ข้อยก็เบิดอุกอั่งนะคะ ในความเว้าของแต่ละคนออกนี่ คือมันแบบเหมือนกับ ถ้าในอีกบทบาทหนึ่งเนาะ มันก็เหมือนกันกับเฮาคิดเอาแต่อยากจะได้ของเขา โดยที่มาประเทศเขาแล้วกอบโกยกอบโกยกลับบ้าน มันบ่แม่นเด้ อันนี้มุ้ยมาในสถานะกับแฟนนี่ก็คือว่าสถานะของเราเป็นเหมือนคนคนเดียวกัน เราแต่งงานกันแล้ว เราจะไม่มีการแยกแยะกันว่าครอบครัวฝั่งไทย ครอบครัวฝั่งนี้นะคะ บ่มีการแบ่งแยก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราต้องเคลียร์คำว่าการแต่งงานสถานะคู่สมรสนะคะทุกคน อันนี้มุ้ยสิเว้าคักๆนะ แล้วเราไปฟังเหตุและผลของเขาก่อน ว่ากรณีที่เขาจะไปอยู่เมืองไทย หรือเขาจะไปไปมามา หรือความหมายที่ว่าฝรั่งเกษียณ ปลดเกษียณแล้วอยากจะไปอยู่ที่เมืองไทย มันคืออีหยัง จุดเป้าหมายของเขาคืออีหยัง เมื่อถึงเวลากลับเขาก็กลับเหมือนเดิม บ่ต้องย้านดอกค่ะว่ามันสิไปเป็นภาระหรือว่าไปเป็นโรคชนิดหนึ่งให้เฮาที่แบบต้องไปรักษาดูแลอยู่จั่งซั้น เพราะหยัง เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เขาไปเขาก็ไปด้วยกับเมียเขานะคะ เขาบ่ได้ไปแบบเสียเวลาอยู่ในประเทศเฮา บางคนก็เป็นนักธุรกิจไปสแตนดาร์ดอยู่ที่นั่น คุณต้องมองในโลกกว้างกว่านี้นะคะ มุ้ยเว้าคักนะ มุ้ยเห็นนะคะว่าฝรั่งนะคะ แลก เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะ วิธีการใช้ชีวิต แล้วก็แลกในการเชิงรับนักธุรกิจทำนองนี้ เขาไปจั่งซั้นนะ มุ้ยบ่เห็นว่าเขาไปแบบไร้ประโยชน์ หรือว่าไร้ค่านะ สำหรับคนที่ปลดเกษียณไปแล้วเนาะ ไปอยู่เมืองไทยนี่ มันข้อดีของเฮาคืออิหยัง ข้อดีของเฮาก็คือว่าเขานำเงินนะคะ เข้าไปหมุนเวียนในประเทศไทยเรานะคะ สิเป็นค่ายา ค่าอิหยังทุกอย่างแพงสองเท่ามากกว่าคนไทย ไม่ใช่ธรรมดาเด้อค่ะ สิบอกให้ อ่ะ อันนี้เฮาต้องเบิ่งภายภาคหน้าไปพร้อม ทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวนะ บ่แม่นว่าเอาจ่อๆแบบเราจะเซลฟิชขึ้นมาทันทีว่าบ่เอาแล้วนะ ฝรั่งนู่นนี่นั่น ทรัพยากรมันสิแบบอันนี้เกินไป สิร่อยหรอลง แล้วก็พื้นที่สิแคบลงจั่งซี้ ทุกคนคะ พื้นที่แคบลงน่ะ มันอยู่ที่ใจเรานะคะ พื้นที่สิแคบลงหรือกว้างขึ้น อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่อยู่ที่อื่น แต่สำหรับตัวมุ้ยเองเนาะ เมื่อมุ้ยได้ฟังแล้วมันเป็นอคติมากกว่านะคะ แต่มุ้ยก็บ่อยากให้ความว่ายิ้มสยามของเมืองไทยของเฮานี่ อยากให้มันถดถอยลง บ่อยากให้มันเจอกับตรงนั้น ก็เลยได้มาเล่าสู่ฟังนะคะ การที่มุ้ยสิใช้ชีวิตกับไผผู้หนึ่งจั่งซี้ หรือว่าคนไทยนะคะ เมียฝรั่งทุกๆคนนะคะ หนึ่ง เขามีอะไร มันก็มีหลายกระบวนการเนาะ บอกง่ายโลดว่าบางคนเขาก็แต่งงานมาโดยที่ไม่มีคู่มาก่อน บางคนเขาก็แต่งงานมาโดยที่เจ็บช้ำน้ำใจจากชายไทยมาก่อนนะ บางคนเขาก็แต่งงานเพื่ออนาคตข้างหน้า บางคนก็แต่งงานเพื่ออะไร เพื่อปรองดองในเรื่องธุรกิจการงาน มันหลายเหตุผลเด้อบาดนี่ อ้าว นี่ละคือ คนที่เขาเจ้ามองถึงเรื่องแต่สภาพแวดล้อมบ่ หรือว่ายิ่งตรงประเด็นไปคือว่า ในพื้นที่ของเฮาเองจั่งซี้เนาะค่ะ มันมีจำนวนจำกัด หรือว่าบ่อยากให้มัน สูญเสีย หรือว่าเสียหายไปด้วยใช่เหตุจากคนต่างชาติอพยพไปอยู่เมืองไทยจั่งซั้น มันบ่แม่นนะคะ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าอพยพนะคะ เขาเรียกว่าไปเยี่ยมเยือน สถานภาพของครอบครัวแต่ละครอบครัวนั้นๆนะคะ มุ้ยสิเว้าให้ฟังจั่งซี้เนาะ เพราะว่าความเข้าใจของมุ้ยกับของคนอื่นก็อาจสิหลายระดับเลเวลก็สิว่าจั่งซั้นได้นะคะ ความรู้ความอ่านมุ้ยบ่ได้หลาย แต่หากสิเข้าใจในเรื่องของการใช้ชีวิตมากกว่า การใช้ชีวิตของคนเฮานี่มันแตกต่างกันทุกคนค่ะ มุ้ยถึงได้มานั่งเล่าทุกมื้อทุกมื้อ อยากจะเว้าหลายกรณีก็อยากนะคะ แต่บางอย่างเฮามีลิมิตไว้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ อย่าด่วนสรุปว่าฝรั่งจะไปเป็นภาระของเมืองไทยนะคะ เมื่อเขาปลดเกษียณแล้ว เขาอยากจะไปนั่งนิ่งๆ ชิลๆ กินลมชมวิวของเขา แต่อย่าลืมว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เขาหอบไปเนี่ย เพื่ออะไร อุดหนุนเมืองไทยนะคะทุกคน ถามว่าเมื่อเวลาเขาเป็นอีหยังมาแล้ว เมืองไทยสิรับผิดชอบหยังบ่ ไม่มีทางหรอกค่ะนะ เขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาลงมือกระทำลงไปนะคะ อันนี้คือเอามาเล่าสู่ฟังเด้อจ้ะเนาะ บ่อยากให้ทุกคนได้เดาสุ่มสี่สุ่มห้าว่าฝรั่งปลดเกษียณไปแล้วนะ ไปเป็นภาระที่เมืองไทย หลังจากนี้แล้วอะ เอาแก่ๆไปแล้วนะ เมียก็สิไปป๋าถิ่มเตะถิ่มไว้อยู่เมืองไทย อย่าเพิ่งคิดด่วนสรุปไปให้คนอื่นเขาหมดนะคะ เพราะว่าโตมุ้ยเองนี่ก็ยังบ่ทันได้คิดถึงขนาดนั้นนะคะ ถามก่อนบ่ว่ามุ้ยฮะอยู่กับเขาได้จักมื้อ แล้วเขาได้อยู่กับเราได้กี่วันนะ ชีวิตมันอีกยาวไกลนะคะทุกคน มุ้ยบ่กล้าตัดสินใจอีหยังภายในวินาทีเดียวเนาะค่ะ เพราะอะไร เพราะคำว่าเนื้อคู่ หรือว่าการใช้ชีวิตครองเรือนของเรามันแตกต่างกันนะ แต่ละคนเขาก็สิมีบอกไว้นะ แต่สำหรับตัวมุ้ยเองนี่มุ้ยบอกเลยว่า การที่มุ้ยอยู่กับเขาได้นะคะ ทุกวันนะคะ 1 วันก็เป็นอีกการเริ่มต้นอีก 1 วินาทีที่จะต้องต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะ บ่แม่นว่าตัดยอดไว้แล้ว มื้ออื่น อ้อ มีวางแผนไว้ วางแผนก็คือการวางแผน แต่มันไม่ได้ใช่ชีวิตการยาวนานของเรานะคะ อันยาวนานของเฮานี่ เอาแต่วินาทีนี่แหละ มันสำคัญที่สุด หน้าที่นี่ละเริ่มต้นไป ถ้าวันนี้ 24 ชั่วโมงมันผ่านไปได้นะคะ ทุกอย่างมันก็โอเค ทุกอย่างมันลงตัวหมด แต่มื้อใดที่เจ้าคิดว่า เอ้า วันนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว มันจะระเบิดให้ได้ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันก็มีเด้ทุกคน บ่แม่นว่าบ่มี ทุกคนมีปัญหาเป็นของตัวเองหมด แต่อย่าลืมว่าการแก้ปัญหาของเขา เขาก็มีเหตุและผลของเขา เฮายุ่มย่ามอันนั้นบ่ได้เนาะค่ะ มุ้ยก็เลยมาเล่าสู่ฟังว่าสถานการณ์ของคนที่สิไปอยู่เมืองไทยนะคะ โดยที่คำว่าปลดเกษียณแล้วเนี่ย หนีจากเกษียณทั้งนี้ไปอยู่เมืองไทยนี่ เพื่ออะไร แล้วเขาทำไปเพื่ออะไร แล้วเราจะได้ประโยชน์อีหยัง โอ้ย ทุกคนคะ สิไปคิดไปเพื่ออีหยังล่ะ เงินก็เงินในกระเป๋าเขา ชีวิตก็ชีวิตของเขา มุ้ยอยากจะเว้าให้ฟังจั่งซี้เลย เนาะ บ่อยากเข้าใจกันผิดไปหลายอย่าง เพราะคำที่ว่าเกษียณแล้ว หรือว่าฝรั่งนี่ มันก็แค้นในใจเขาแล้วนะคะ เพราะหยัง เพราะว่าการเหยียดผิวเฮานี่ล่ะทุกคนค่ะ สีผิว แต่ด้วยคำที่เฮาใส่กันติดต่อเนื่องกัน ตาน้ำข้าวผิวเผือกนะคะทุกคน นี่ล่ะ มันก็เลยออกคำว่าฝรั่งมาซะ ถาม เขาก็ถามเฮาอยู่คือกันเด้ เจอกันครั้งแรกแฟนมุ้ยถามว่าอะไร ทำไมเขาถึงเรียกฉันว่าฝรั่ง ฉันไม่เข้าใจ ตัวนี้มุ้ยก็เลยตอบกับแฟนไปว่า มันเป็นการเรียกเพื่ออะไร เพื่อให้คนเห็นได้ชัดว่าคุณมาจากต่างชาติ มุ้ยก็ว่าแค่ส่ำนั้น อันที่จริงแล้วนั่น บางคนเขาเจ้าก็ตีความหมายไปอีกหลายอย่าง มุ้ยก็เลยบ่ได้เล่าอิหยังมากมาย ก็เล่าในเรื่องที่แบบว่าพอเหมาะพอควร ด้วยคำว่ากิริยาของไทยเฮาเนาะค่ะทุกคนค่ะ มันบทบาทหลายอย่าง มุ้ยก็เอาแต่สิ่งที่ดีนะคะ มาปล่อยเขา สิ่งที่บ่ดี มุ้ยบ่อยากจะให้เขารับรู้มากมาย เพราะหยัง การใช้ชีวิตของเรามันจะได้ราบรื่น และก็เข้าทุกสถานการณ์ได้ง่ายขึ้นสำหรับการอยู่ร่วมกับคนอื่นนั่นเองเนาะ มุ้ยได้มาเล่าสู่ฟังแล้วเด้อทุกคน อย่าว่านั่นว่านี่ ให้คิดพิจารณาอีกรอบหนึ่งเนาะ การที่เฮาสิไปดูถูกว่าฝรั่งแก่เฒ่ามาแล้ว เกษียณมันมาแล้ว เฮ้ย มันจะไปเป็นภาระให้เมืองไทยแน่นอน หาพื้นที่ไว้ นั่นคือสิไปฝังเจ้าของลงดินบ่แม่น เขาไม่เอาศพเขาไปฝังไว้ในดินประเทศไทยแน่นอน เชื่อมุ้ยโลดอันตรงนี้นะคะ ร้อยทั้งร้อยเขาบินกลับเบิดนะ เหลือแต่ขี้เถ้าก็ตาม เขาก็ต้องเอากลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องคิดหยังมากมาย คิดแต่ว่าเฮาอยู่นำกันได้มื้อนี้เอาเป็นพอนะคะ ให้ความรักความเอาใจใส่เหมือนกัน ฉันพี่น้องเหมือนเดิมนะคะ สิเป็นชาติใดๆก็ตาม คำว่าฝรั่งนี่ก็หลายพื้นที่แม่นบ่คะบ่แม่นแค่ว่ายุโรปนะคะ แค่คำว่าต่างชาตินี่มันก็แปลกแล้วนะคะ เอาง่ายๆโลดเนาะ นั่นละคลิปนี้บ่สั้นบ่ยาวมุ้ยก็อยากจะให้ทุกคนเนาะได้เข้าใจความหมายที่มุ้ยอยากจะสื่อออกไปนะคะ มุ้ยก็มีแฟนนี่ก็คือ เขาก็อายุนี่ห่างกันสองรอบนะคะกับมุ้ยแต่ความที่จริงใจแล้วก็ความที่เขาเอิ้นว่า คนเฮาเนาะค่ะอยู่นำกันมาโดนแล้ว จะมีความผูกมัดอีก ต่างกันออกไปนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยมาเล่าสู่ฟัง แล้วสิ่งที่มุ้ยได้รับจากเขาก็คือกันกับพ่อแม่พี่น้องทางเฮาเมืองไทยคือกัน โดยที่เฮาบ่จำเป็นต้องมาแยกแยะนะคะ ทั้งชนชั้น ทั้งวรรณะ ทั้งสถานภาพ แล้วก็อายุนะคะมุ้ยบ่เอามาเกี่ยวข้องกันกับตรงนั้น รู้แค่ว่าเขาเข้าใจเฮาเฮาเข้าใจเขา ถือหลักการตรงนั้นเป็นสำคัญนะคะ ในการใช้ชีวิตคู่ครองเฮานี่ล่ะ แล้วกับการใช้ชีวิตที่แบบว่า ด้วยกันแต่ละวันต่างถิ่นกันมามาปรึกษาหารือกันทุกๆเรื่อง อันนี้ให้ไปได้สละสลวยเลยแฮ่งดีเลยล่ะค่ะ นี่เนาะมุ้ยเลยมาเล่าสู่ฟังเด้อจ้าทุกคนคำถามมากก็ยิ่งคำถามยิ่งคำตอบให้นะคะ นี่คือคำเว้าของสาวสว่างล่ะค่ะเนาะผิดถูกจังใดนะคะก็อย่าลืมเม่นไว้ข้างล่าง ให้มุ้ยได้เข้าใจนำเด้อค่ะว่า ทุกคนเข้าใจจังใดนั่นเองเนาะค่ะ ในความเป็นจริงแล้วมุ้ยก็บ่อยากให้ทุกคนแบ่งแยกออกมาว่า คนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้บ่อยากให้แบ่งแยก เพราะฉะนั้นแล้วเนาะควรจะสามัคคีนะคะอยู่กันไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ ทุกคนคะในการใช้ชีวิตมันบ่มีแค่ส่ำนี้เนาะค่ะ ภายภาคหน้าอีกยาวไกล เราไม่รู้นะคะ อนาคตอันน่างอนั่นเองเนาะค่ะ ทุกคนคะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้มุ้ยต้องขอตัวละค่ะ สวัสดีค่ะให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันโดนๆนำเด้อจ้ะบ๊ายบายค่ะ